สวัสดีครับ ผมจารย์ตี้ครับ ผมเฟซบุ๊กปาร์ตี้นะแฝกนะครับ ช่อง YouTube จารย์ตี้ผีบ้านะครับ อ่าฝนตกเลยเด้อครับ อ่า ซุ่มละ เบิ่ง ตกน้อยลิ้นสะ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 ผมเห็นแล้วแล้วครับ เรียบร้อยบ่ได้กินกูดอก ที่มาเอายางกูไป ฝันไปโลดกูเห็นมึงจะไก่คุณ ครับผม สูตรร้อยหน้ากันฝนมันก็ย่อยอยู่ครับยังย่อยอยู่ครับ นี่นะครับคันฝนตกมันก็จะเป็นที่นะครับคันห้อยหน้ากันฝนปุ๊บ อ่ะคันสมมุติว่าเขาสิมาซ้ำเนาะ ตอนนี้ก็ยังซ้ำได้อยู่เด้ ก็ยังซ้ำได้อยู่ ถามว่าอนาคตสิกรีดยางต่อได้บ่นี่เบิ่งฝนแล้วก็มีแววอยู่ครับมีแววสิกรีดยางต่อได้อยู่ ครับผม ปุ๊บนี่ อ่ะเดี๋ยวผมเอาสมมุติเอามาซ้ำ มื้อนี้ว่างครับมื้อนี้กรีดยางได้หน่อยครับ ยางมันหน่อยเดี๋ยวขอหยุดไปก่อนนะครับขอกรอกน้ำกรดก่อน อ่ะครับน้ำกรดเรียบร้อยแล้วครับ ไปครับถ่ายคลิปให้เล่นๆมื้อนี้กรีดได้หน่อยครับสาวสองร้อยกว่าต้นนึง กำลังเสริมเพิ่นมานี่ครับยังย่อยอยู่เด้ครับ ครับผม โรยหน้ากันฝนไป บางคนก็สิเว้ามาเข้าหูเจ้าเนาะยอดน้ำกรดแล้วมันก็เศร้าย่อยตัว อันนั้นมันน้ำกรดเจ้าโอ้ยน้ำกรดข่อย เออ เนี่ย ยอดเพิ่มหมดเลยครับ ปุ๊บ ถามว่ายังยังไม่ย่อยลิ้นหรอกครับแต่ฝนตกแป๊กแป๊กแป๊ก ถามว่าตะกี้ต่ออีกบ่จักครับเดี๋ยวเบิ่งก่อน เพราะว่าต้นยางก็ยังบ่เปียกครับ พอลายๆนี่นะ กรีดต่อมันจะเป็นจังไดกรีดต่อมันก็ นี่เห็นปะ เทลงไป เดี๋ยวมันก็แข็งเองครับ ไปเรื่อย บางต้นก็เซาย่อยแล้วเพราะว่ามันเบิด เต็มสตรีมมันละ ครับผม อ๋อนี่คือต้นนี้ก็เซาย่อยโอ้หอยทาก มึงก็หาหม่องตายเนาะหามึงเอ้ย <laughs> อันหอยทากนี่คือโตน้ำตาเสื้อล่าเขาหนาอย่างย่างดีเลยแหละครับมันสิไปกิน มันสิไปกินตามบาดตามแพงสิครับ <coughs> ไม่ก็แล้วมันมันเหยียบดินมากครับ มันเหยียบดินมากแล้วมันก็เอาเสื้อล่ามาน้ำตีนมันนะครับ ปุ๊บมันก็จะไปเกาะตามหนายางเขามันครับ มันจะไปกินนี่อย่างแน่ของมันล่ะก็บ่ฮู้แต่มันนำเสื้อล่ามาพร้อมครับ ไอ้หอยทากนี่ นี่แก้ไขบ่ครับเลี้ยงเป็ดครับ พวกนี้สิบ่เหลืออยู่เลยครับ หอยทากพวกนี้ สิบ่มีจักโตเลยผมเคยเลี้ยงเป็ดอยู่บ้านผมเนาะ หอยทากผมก็เต็มคือกันอยู่บ้าน บ่มีหอยทากจักโตหาก็บ่พอเป็ดกินเบิด <laughs> แต่เลี้ยงเป็ดก็มีข้อเสียนะครับอย่างหมาครับหมามันสิกัด แล้วก็มันก็บินเก่งครับ เออบินนี่ขึ้นเงื่อนคนจังสั่นจังซี่ นำไปพูนไปพี่วู้ย ตัดสินใจบ่เลี้ยงเป็ดเลย เป็ดตัวสุดท้ายที่ขายนี่ขายให้บินมันรู้สึกว่าจะขายไอ้บินนี่แหละ <laughs> ขายให้บินแล้วบ่เลี้ยงแล้วเป็ดว่าซั่นออกมา อันนี้มั้งครับนี่ ยอดเพิ่มย่อยยังย่อยอยู่ได้นะเห็นไหมครับ เห็นไหม ย่อย พับพับมันย่อยน้ำยางหรือย่อยน้ำฝนแทนที่กระเบื้องเอานี่ครับนี่ มีฝนมาถึงอยู่ใส่ตัวนี้อาจจะมีฝนนิดน้อยนี่ นี่ตัวนี้เห็นบ่ ฝนซึมมาเห็นบ่ เออ ปล่อยมันไป ตามสภาพได้ก็ได้เพราะว่าผมไม่ได้ใส่ฮอร์โมนเด้ ใส่ตามธรรมชาติ ครับผม เพราะว่าหน้าฝนนี่ เป็นหน้าที่ผมล้างฮอร์โมนออกจากต้นครับ เพื่อเตรียมรับมือหน้าหนาวครับผม หน้าหนาวกับหน้าแล้งเพราะหน้าหนาวกับหน้าแล้งผมจะใส่ฮอร์โมนหลายครับ อันนี้มาซ้ำเด้อครับนี่ครับบ่แม่น บ่แม่นว่า เดี๋ยวผมหยอดแล้วไอ้นี่เห็นบ่เต็มอยู่ครับ มา ผู้ใดมาเตะขวมแล้วบัดนี้ <laughs> จ้างหัวมันละมาข่าวมาการนั่ง <laughs> ขวมเป็นยังสร้างหัวมันเถอะ เอาไปเนี่ย ถามว่ามันหยอดหนึ่งสี่เพิ่มเนี่ยมัน ส่วนมากไม่ได้เฮ็ดหรอกครับเพราะว่า เนี่ยตกลกต้นหว่าออกก่อนครับ ลกต้นหว่าออกก่อน ครับผม ปุ๊บ ผมย่างซ่าๆเลยครับสังเกตเบิ่งบ่ ย่างซ่าๆ ต้นไม้ต้นไหลเห็นผมก็ลกออก ครับผม ลกผู้หมื่นเดี๋ยวมันก็บ่มีเองครับ อืม จังซี่หญ้าจังซี่ขวางทางผมก็ลบออก โยนไปพุ่น เออโยนไปข้างไปข้างใบยาง ครับผม แล้วแต่ต้นครับบางต้น <laughs> บางต้นก็แน่เป็นจังซี่บางต้นก็เป็นจังซี่แหละ อาศัย นี่ เป็นหยัง อย่างผมผมไม่ได้ซีเรียสนะครับ รอบนี้ คือสิได้ใส่ปุ๋ยนั่นละ ขอผู้ใหญ่อ้วนแล้วบือไว้ละ บือไว้เด้อเกี่ยวเขาแล้วค่อยว่ากันเด้อมีวันเด้อ คุณแม่จิ้มดากแล้ว เจ้ามารอบหน้าคือสิให้เจ้าขุด หลุม ต้นที่มันตายอยู่แถวต้นสำสาน่ะ คุณแม่จี้ด่างแล้วให้สามโอ้ย เนาะว่ะ นี่มันคักวะ เราเป็นอีหยังคือเป็นคนจังซี่ผู้นี่ ใจหงใจห้อนเฮ็ดอีหยังบ่ค่อยคิด เบิ่งครับอย่างย่อยอยู่เด้ต้นนี้บ่ได้โอ้ต้นนี้มีน้ำมันเลยย่อยเพิ่มขึ้นเอาจ้างหัวมาเถอะ จะเป็นยังไงก็เป็น เออ เออ จักนาทีเลยนี่เจ็ดนาทีละ จะได้อ้างเลยครับมันอัปโหลดยากครับเลยสิบนาทีไปมันอัปโหลดยากเลยดิ ไปเจ็ดเจ็ดนาทีแปดนาทีนี่พอดีงาม ครับผม เดี๋ยวมันก็แข็งเองครับ จังสิ ตัวนี้มีน้ำอยู่นี่ บ่มีตัวนี้ย่อยธรรมชาติครับตัวนี้ บ่มีน้ำเบิ่ง มีน้ำย่อยธรรมชาติ หลายคนก็มาถามว่านี่กรดยี่ห้ออิหยังเดี๋ยวเจ้าของน้ำกรดเขาก็มาเล่าให้ฟังเองแหละครับ เออ ก็ต้องไปนั่น เพราะว่าคันผมเว้าไปปุ๊บ มันบ่มีหลักฐานพยานยืนยันนี่ทั้งสิ้น ครับผม อ้าวโอเคครับผม ขอบคุณครับ